ว่าไงฉันคือในดาเองนะจ๊ะ แต่ ใครมาจ๊ะ <laughs> ใครมาก็ไม่รู้จ้ะ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อน
เขาพูดกับใครว่าไง หรือพูดตัวเอง
พูดกับตัวเอง
อ๋อ
นั่นเองสิ <laughs> ฉันกลางออกอยู่ มีพ่อ มีแม่แล้วก็มีย่าพี่เดียวป่วยอยู่
เออ
แต่ยังไม่หายป่วยเลยค่ะ แต่มันเท่าไหร่แล้ว ฉันก็ไม่
อ้าวทำไมไม่ทำเหมือนคะแนน สวัสดีค่ะในตัดค่ะ
สวัสดีค่ะในดัตค่ะ วันนี้
นี่มองตรงนี้คุณนี่มองงี้อ่ะ อย่าไปมองนี้ดิมองนี่กล้องอยู่นี่
ตอนนี้นี่ดากินน้ำอยู่นะจ๊ะ อย่างนี้นะคะ
คุยใครคุยกับแนน
คุยคนเดียว
คนเดียว คุยกับผู้ชม
อ๋อ นี่มองกล้อง
ชื่นใจ
เอา
อ่ะลงล่วงค่ะ
อ๋อ
นั่นเองสิ
ไม่ใช่อะไรหรอกผมกลัวจะไปเตะ
เดี๋ยว ลงหายไปไหน มีพ่อแม่แล้วก็ย่าพี่เดียวป่วยอยู่
บทก็แถววนอยู่เงี้ย
เดี๋ยวมีดอกเข็มเต็มไปหมดแล้วสวยมาก
ไปที่รถนั่นดิ
ปล่อยเขาไป
แต่เดี๋ยวก่อน แต่มีแบบ
หนึ่งดอกจำปีมีดอกเห็นไหม
นี่ไง
เนี่ย
หอมดีจัง
จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็มีเจ้าโบแต่แกจะกลับแล้ว <laughs> ดี
ฮะ
แต่ หลูหายไปไหน เอ้า หายไปไหนแล้ว <laughs> หลงก็หายไปอยู่ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่